ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ นี่ก็ถือว่าเป็นป่าตองไฟท์ไนท์อีกคืนหนึ่งครับ ของวันพฤหัสที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ครับเป็นคู่เอกของรายการครับและกับการชิงแชมป์ในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ครับระหว่างนักชกจากประเทศไทยครับ มุมแดงครับเชิงเอกกำนันจิรวัตรพบกับนักชกจากประเทศยูเครนนะครับ ก็คือเอ็นริวรีรูชั่นภูเก็ตนะครับถือว่าคู่นี้ท่านผู้ชมครับเป็นคู่มวยที่น่าจับตาอย่างยิ่งครับเพราะว่าอยู่ในรุ่นพิมพ์นิยมครับ โอ้นะครับเรามาดูดังด้านเชิงเอกครับถือว่ามาต่อยที่ป่าตองสองสามไฟต์หลังนี้แพ้ใครไม่เป็นครับ วันนี้มาเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็มีหมัด แล้วก็มีความแข็งแกร่งมากนะครับเพราะฉะนั้นครับเรามาดูกันว่าเชิงเอกวันนี้เจอกับคู่ชกที่เคยผ่านระดับเพชรไพลินนะครับ แล้วก็ผ่านทางด้านเพื่อนร่วมค่ายคนนี้น่าจะเป็นทางด้าน
ฝรั่ง
อ้าวฝรั่งครับฝรั่งเศสชื่ออะไรนะคนนั้นอ่าวันนี้คิดว่าเรามีปัญหาไหมครับในการที่จะเจอกับมวยต่างชาติ
ไม่
เคยเจอเคยชกกับนักต่างชาติไหม
เคยครับ
เคยนะครับ นานยัง
ไม่ไม่นาน
แต่ดูเหมือนว่าเราจะเน้นทางสายมวยไทยมากกว่านะครับ เพราะว่าน้ำหนักเวทนี้หาต่างชาตินี่ค่อนข้างยาก แต่วันนี้เจอกับต่างชาตินั่นคือว่าเรามั่นใจว่าเราจะชนะและคว้าแชมป์ไปครองอีกครั้งหรือไม่ครับ
มั่นใจ
มั่นใจเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่มาจากสงขลาใช่ไหมครับ
ครับ
นักชกจากสงขลาแล้วครับ วันนี้เราวางแผนไว้อย่างไรครับว่ายกหนึ่งยกสองยกสามเราจะวางแผนอย่างไรการสู้ๆเขาวันนี้
เรื่อยๆ
เรื่อยๆนะครับ แล้วคิดว่าถ้าเรามีโอกาสน็อกจะน็อกเขาไหมครับ
ครับถ้ามีโอกาสก็จะน็อก
เราจะใช้อะไรน็อกเขา
มีทุกลูก
มีหมัดเท้าคู่ศอกได้หมดครบเครื่องเรื่องมวยไทย
ครับ
ความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
บอกพี่น้องชาวสงขลา
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้จะทำให้เต็มที่ครับ
เอาละครับทางด้านเชิงเอกก็บอกไปแล้ววันนี้ถ้าน็อกได้น็อกครับเพราะว่าเป็นมวยที่ครบเครื่องเรื่องมวยไทย เอาละครับมาทางด้านมุมน้ำเงินครับนักชกจากยูเครนครับโอเคเอ็นคริว
สวัส ดีครับ
tonight you fight like a top ten of Thailand for this weight for uh, your opponent tonight and you worry?
No, no,
You don't worry about it?
no, no, no worry.
<laughs> And you come to Patong two times, I remember.
Yeah,
You lose every time.
yeah, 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 every time.
And tonight you think?
I want.
One
Yeah.
hundred percent.
I don't know, but I want, I want one hundred percent.
Uh-huh.
But who win? We show.
And tonight uh, very important for you because the championship too.
Yeah.
If you tonight you win, you have championship, everything for two time ago, no problem.
No.
You can come back to number one.
Yeah, yeah, every time.
And he tell him to you when he can finish you by knockout, and you can knock out him or not? Can win by knockout or not?
I, I don't know.
I don't know. And you have uh, what your part of body you can finish him by punch, elbow, knee, or kick?
Uh, punch maybe.
Maybe punch?
Yeah.
But you could for punch too and elbow too?
Uh, everything. No problem.
Everything.
Yeah.
Okay. And
No problem.
show hundred percent tonight for the winner?
Uh,
Again.
I can. I can.
Yeah, okay.
Yeah.
อ่าเอาเลยครับ ก็ถือว่าวันนี้เอ็นดิวก็บอกว่าจะแจ้งเกิดทันทีครับ เพราะชกมาสองครั้งนั้นไม่ชนะครับ เพราะว่าเจอของหนักของใหญ่ทั้งนั้นครับ วันนี้มาเท่ากันพิกัดเท่ากันก็มา ร้อยยี่สิบ แต่ชั่งร้อยชั่งร้อยสิบเก้าพอดีทั้งคู่ครับ สนุกแน่นอนครับคู่นี้ครับ